ก็โมบายก็เป็นคนเลือกท่อนร้องเองนะคะว่าจะให้เบอร์ไหนร้อง นะคะ ว่าเออท่อนนี้เราร้องเดี่ยวท่อนนี้เราร้องคู่อะไรเงี้ย ไม่มีฝันใดๆที่ไม่พร้อมจะไป แล้วก็พูดถึงซิงสิบสองนะว่าเราแบบมีกระบวนการทำอะไรบ้าง ก็เพลงนี้เป็น โอคาดะนานะซังเป็นคน เขียนเพลงนี้นะคะนาจังของเรานั่นเอง แล้วก็มุรุมุรายามะยูริซังนะคะ ก็เป็นคน produce ท่าให้ออกท่าแบบท่าเต้นให้ ซึ่งแปลเป็นไทยก็เป็นพี่รัฐ Tattoo Colour นะคะ บอกเลยว่าพี่ทัศน์ก็แบบแต่งแบบดีมาก คือแบบแต่งความหมายดีมาก คือความหมายมันจึ้งตั้งแต่ ภาษาญี่ปุ่นแล้ว คือได้ฟังครั้งแรกอะความหมายมันลึกแบบลึกมากกว่านี้อีกนะ จนแบบภาษาไทยไม่สามารถแปลให้มันแบบว่า ลึกเท่ากับเนื้อเพลงที่เขาแบบเขียนมาได้ แต่ว่าอันนี้ก็ลึกแล้ว อ่ะ งงไหม <laughs> มันก็ก็โอเค มันก็แบบ มันก็ตรงตัวแบบตรงความหมายที่เขาอยากจะสื่อออกมา ค่ะ แล้วครูเขาก็มาเอาให้หนูดูว่าแบบ เออ มีคำไหนที่อยากเปลี่ยนไหม อยากลองเปลี่ยนไหม ก็มีแค่แบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ อย่างท่อนฮุกเนี่ยเขามีสองแบบมาให้เลือก เป็นอย่างนี้กับอันนี้อะไรเงี้ย เขาก็ให้เลือกว่าอยากอยากได้แบบไหน แบบนั้น แล้วก็ มันจะมีท่อนหนึ่งอ๋อที่หนูเคยบอกว่า เธอมองว่าฉันคงทำไม่ได้ อันเนี้ยเริ่มแรกอะถ้าร้องตามแบบ สำเนียงแบบว่าเขาเรียกคีย์ญี่ปุ่นจะเป็นอย่างนี้ เธอมองว่าฉันนั้นทำไม่ได้ <laughs> มันแปลกมันไม่ได้ มันแบบไม่ได้เลย <laughs> แล้วแบบเราก็กลัวคิดว่ามันจะแบบผิดคีย์ไง ต้องแบบตามแบบคีย์แบบเอ่อแบบเมโลดี้ญี่ปุ่นเป๊ะๆอะไรเงี้ย ทีนี้ร้องไปแล้วก็แบบ อืม รู้สึกแปลกๆ แล้วก็ให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็ฟังแล้วบอก อืม ตรงนี้มันแปลกๆเนาะ แล้วก็บอก เออ รู้สึกแปลกเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวฉันไปบอกครูให้ กันนี้ก็เลยไปบอกครูว่าครูงั้นหนูขอเปลี่ยนเป็นเธอมองว่าฉันคงทำไม่ได้ เออแบบนี้ดีกว่า เออ ไม่ได้ มันโกงวายุก <laughs> เธอมองว่าฉันคงทำไม่ได้ <laughs> มันจะแบบคนโกงมาก เลยเปลี่ยน ครูก็เลยบอกโอเค งั้นซื้อ งั้นครูมันไม่ได้ อย่างนี้แล้วกันนะครูนะ ครูบอกโอเค เขา ไป ใช่ แล้วก็โมบายก็เป็นคนเลือกท่อนร้องเองนะคะ ว่าจะให้เบอร์ไหนร้องนะคะ ว่าเออท่อนนี้เราร้องเดี่ยว ท่อนนี้เราร้องคู่อะไรเงี้ย ซึ่งโมบายอะท่อนที่ร้องขอสักคำให้กับเธอ สิ่งเล็กน้อยที่ฉันเรียงรายเป็นคำบอกเธอไว้นะคนดี ถ้าจริงๆแบบถ้ามันแบบ ถ้าหนูร้องท่อนนี้หมดเลยอะมันก็จะแบบเยอะเกินไป คือหนูอะคิดภาพว่าถ้าเป็นหนูร้องแบบ ขอสักคำให้กับเธอ แล้วก็เป็นพี่มิวสิกอะเดินขึ้นมาคนเดียวร้องเราร้องว่า สิ่งเล็กน้อยที่ฉันเรียงน้อยเป็นคำบอกเธอไว้นะคนดี อ่าแบบเป็นสองคนอะไรเงี้ย แต่ว่ามันมันจะดูเป็นแบบเหมือนสองคนเนี้ยกำลังสื่อกัน เราก็เลยคิดว่ามันควรที่จะเป็นแบบพวกเราด้วยกันอะไรเงี้ย เราก็เลยลองท่อนแรกไปแค่นิดนึง แล้วก็อีกสองอันก็เป็นพี่เนยกับพี่หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> พี่เนยกับพี่สิงห์ร้องอะไรอย่างงี้ แล้วก็ค่อยขึ้นมาทีละคนทีละคนอะไรอย่างงี้ อยากฟังโมร้องเต็มเพลงมาก มีใครทำเป็นแบบอันนี้ไง วันนี้ก็อยากจะร้องให้ฟังนะ ร้องให้ฟังดีกว่า แต่ว่าไม่มีเนื้อ เอ้ยไม่มีดนตรีนะทุกคน ตึงตึง ไม่มีฝันใดๆที่ไม่พร้อมจะไป เชื่อมันในใจเราเองฝันให้ไกลเราจะไปให้ถึง รู้ดีว่าฉันยังไม่พร้อม ไม่เลยสักอย่าง แต่ฉันมีไฟจะพยายามเปลี่ยนแปลง คนมองว่าฉันคงทำไม่ได้ ฝันสูงเกินไป สักวันต้องมีน้ำตา ผิดหวังอยู่ในใจ มีแค่เธอ อยู่กับฉันทุกช่วงเวลา ที่ยังเชื่อใจ คนเดียวที่อยู่ไม่ไกล ไม่มีฝันใดๆที่ไม่พร้อมจะไป คือถ้อยคำที่จะยังจำทุกคำที่เธอเคยบอกไว้ อาจล้มทั้งยืน อาจจะเสียน้ำตา เจ็บเป็นครูให้เราเรียนรู้ว่าไม่เป็นไร ไม่ท้อ มีความหมายยิ่งเจ็บแค่ไหนยิ่งเชื่อมันในตัวเอง ไม่คิดยอมแพ้ไม่เคยท้อใจ เพราะฉันมีเธอเป็นแรงพลังที่ทำให้ใจอยู่ไหว บางทีต้องสู้จนเหนื่อยเหลือเกิน ก็ไม่เป็นไร ฉันรู้ว่ามีเธออยู่ ผูกพันอยู่ในใจ มีแค่เธอ จากวันนี้ต้องเจออะไร จะคิดถึงกัน ในวันที่เราต้องไกล ไม่มีฝันใดๆ ที่ไม่พร้อมจะไป เปล่งประกายบนเวทีของเราไม่ว่าอยู่ที่ไหน ต้องมีสักวันหนึ่ง เราจะถึงเส้นชัย จะเป็นคู่ให้เราเรียนรู้ให้เราได้เป็น ตัวเองยิ่งได้เห็นเธอในวันนี้ยิ่งชอบรอยยิ้ม ของเธอขอสักคำ ให้กับเธอ สิ่งเล็กน้อยที่ฉันเรียงร้อยเป็นคำบอกเธอไว้นะคนดีขอบคุณทุกวัน ที่เธอเชื่อใจกันไม่จางไม่มีคำว่ากลัว สู้ต่อไป ปล่อยให้ใจได้ร้องเพลงไปตามฝันจากวันนี้เรื่อยไป ก็จะขอมีเธอ อยากให้เธอคอยดูแลให้อยู่ด้วยกันไม่ไปไหน อยากให้ฝันเป็นจริง และไม่ทิ้งกันไป หากความฝันเราไม่ไปรบกวนใครแค่เป็น ตัวเองที่เข้มแข็งได้ในวันนี้เพราะมีความรักของเธอ สุดๆอะโมโอ้ยแน่นอนนี่มันใครนี่มันใคร นี่มันใครเอ่ยนี่มันใคร